ช่วงสาวๆสนุกสนานก่อน
ใครๆก็สนุกสนานนะคะ ไม่เว้นแต่ย่าพาเนาะ
เดี๋ยวเอาหน้าๆก่อนนะคะ FC
ภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห <laughs> ป้าออนต้องขออภัยนะคะ เดินผ่านกล้องหน้ากล้องทุกคนนะคะ
ให้รอเพลงไทยบ้านนอกนี่ เพลงไทยบ้านนอกสักหน่อย ไทยบ้านนอกไม่มี เมื่อเช้าเห็น
ป้าไทยบ้านเปิด นี่นะคะ FC เนาะร่วมสนุกกันนะคะ ยับพาน่ารักแรงไม่ตกเลยใช่ค่ะ นี่นะคะย่าก็มาร่วมสนุกกันนะคะ อ่ะสู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามาชมจนถึงไลฟ์ที่7นะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพักออนนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ขอบคุณนะคะ ฟ้าหลังฝนสวัสดีค่ะ คุณ ศาสิการมณีสวัสดีนะคะ มาดูโฆษณาให้พี่เฟื่องขอบคุณค่ะ
เอาขนาดเลยยาแม่โอ
นี่นะคะ ให้กำลังใจทุกช่องที่โคกหนองนาจ้า
้ย
ขอบคุณค่ะ คุณพักออนขอบคุณนะคะ ที่ชมโฆษณาให้สนุกสนานผ่อนคลายค่ะ FC คุณรุจิราสวัสดีค่ะ คุณจอยสริสวัสดีค่ะยาพารำนะ FC ค่ะ คุณแม่แคบหมู คุณแม่ขวัญตา คุณสุขสันต์คุณศาสิการมณียาพานารักแรงไม่ตกขอบคุณค่ะ คุณสุขสันต์คุณทองเรียนสวัสดีค่ะ คุณหัตถยา คุณลา อันนี้คุณละเมียสวัสดีค่ะ คุณ สมปรารถนาสวัสดีค่ะ คุณเจมอาราน คุณบุญชู สวัสดีค่ะ คุณ VBB นะคะ ไม่ชัดค่ะโอ้น่าจะเป็นกับสัญญาณนะคะ FC คุณสสินิพาน่ารักจังไม่เหนื่อยเนาะค่อยเกี่ยวไปค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกด้วยค่ะ คุณสุพิศรานะคะ คุณภคออนนะคะ ก็ฝากกำลังใจให้ลุงป้านะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้พวกเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนาที่1นาที่2นะคะ เหลือนาที่3นะคะ คุณ อัมพรสวัสดีนะคะ คุณสิการมณีให้กำลังใจทุกคน ดูโฆษณาวนไปจ้า คุณไข่ทิพมูลขอบคุณค่ะ คุณสุพิศรามาเกี่ยวข้าวจังเลยมามามา มาเดี๋ยวเราก็จะไปทางนู้นนะคะ จะได้ดูด้านหน้านะคะ
ภาพที่สวยงามน่ารักนะคะ
โทษค่ะแม่ถิน
พับนะคะพับเกี่ยวข้าว
อ่า ย่าพาแรงไม่ตกค่ะ
นะคะเต้นนะคะฟ้อนนะคะรำนะคะ
นี่อยากไปเกี่ยวข้าวแบบนี้จังเลยมามามาคุณคำภูคุณประนอม สวัสดีนะคะคุณแอนนี่นะคะ
เดี๋ยวย่าก็หมดแรงหรอก
คุณสำรวย
ข้าวเสร็จแล้วค่ะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
คุณแววตาสวัสดีค่ะ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ FC
ย่าจัดเต็มจัดเลยย่าจัดเลย
ย่าจัดเต็มเลยค่ะ นี่ย่าพา
เหลือแต่แปลงข้าวเหนียวค่ะยังไม่สุก
เออ
ไอ้หาอยากเลยเด้อยาเด้อเมื่อนี้เด้อจ้า
คุณ VW เสร็จหรือยังคะ
แล้วก็เหลืออีกนิดนิดหนึ่งอยู่ทางฝั่งโน้นค่ะเดี๋ยวเรา
งานนี้เสร็จแล้วค่ะ เหลือของเมื่อวานนะคะ
แต่ว่ามันยังไม่สุกค่ะทางโน้น
อ้าว คุณทิพากรสวัสดีนะคะป้าออนลุงเสือภาษาน่ารักมากๆค่ะ มากันทุกคนเลยค่ะ คุณ ผู้สุดานะคะย่าพาขยันมากค่ะ สู้ๆค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ อ้าวแม่ทินก็มานะคะ แม่ทินนะคะ เอ๊ะทำไมมันขยับกล้องไม่ได้นะ นี่ค่ะ
ป้าออนมาค่ะป้าออนมา
อ่ะ คุณจิตรักษ์สวัสดีค่ะ
ย่าพามากับป้าออนค่ะ
คุณบุญยวีมา เอาไปกันทุกคนเลยแล้วไป
จ้า มันมวนแท้จ้า
มา
ไม่เลยเหรอคะ ไม่ถ้าเหนื่อยก็คงจะไม่เต้นแล้วพี่
ไม่เหนื่อยค่ะ FC ป้าออนมาป้าออน
ไม่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยแต่ตอนนอน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
เครื่องพี่มันเห็นพี่ไหมเนี่ย
ไหน
ทั้งสองเครื่องเลยเนี่ย
เนี่ย
พี่อันนั้น
เนี่ย เนี่ย
แอนกดไฮไลท์ให้พี่ด้วย
อันนี้เครื่องพี่เหรอ เห็น
แอน กดไฮไลท์ให้พี่ด้วย